ประเด็นสดๆร้อนๆในมาเลเซียนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องเลยทีเดียว หลังข้อห้ามในมาเลเซียอาจทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกว่าเมืองไทยน่าไปกว่า หลังวงดนตรีชื่อดังจากประเทศอังกฤษ The หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ได้เข้าไปทำการแสดงในมาเลเซียเมื่อคืนก่อนเองนะครับ และดูเหมือนว่ากลับพบปัญหาในข้อห้ามต่างๆ มากมาย ถึงขนาดที่แฟนเพลงบางคนก็ถึงกับมองว่าไม่แปลกใจที่ชาวมาเลเองนะครับ ก็ยังจะบินข้ามมาดูคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยกันเยอะ ก็เพราะว่าในประเทศไทยให้อิสระกับการแสดงของศิลปินได้มากกว่า ไม่ได้มีข้อห้ามข้อกำหนดว่าห้ามทำอย่างนั้นอย่างนี้มากนัก ทางฝั่งของศิลปินเองนะครับมันก็เป็นประเด็นเมื่อคืนนี้ คือโชว์ของเขาเนี่ยอยู่กลางโชว์เลย ทางฝั่งของนักร้องนำของวงนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจนักถึงข้อบังคับที่เหมือนกับส่งให้เขามา เหมือนกับว่าทางผู้จัดงานนะครับก็จะบีฟมากับทางศิลปินว่าอ่านี่คือข้อบังคับนะที่คุณทำได้ทำไม่ได้ อย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ และเหมือนกับว่าทางฝั่งแมตตี้เฮียรี่นักร้องนำ The หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ก็ถึงกับต้องระบายความในใจออกผ่านผู้คนนับพันนับหมื่นที่เข้ามาดูโชว์ของเขาเลยทีเดียว และเหมือนกับว่ามันจะตรงไปตรงมาซะเกินไปด้วยนะครับ โดยสิ่งที่เขาพูดนะครับก็พยายามจะพูดถึงข้อห้ามต่างๆ เกี่ยวกับการแสดงกฎหมายอะไรต่างๆของเขานะฮะ ก็ไม่ขยายความเพิ่มเติมแล้วกัน รวมไปถึงพูดถึงกฎหมายความหลากหลายทางเพศของมาเลเซียด้วย สุดท้ายกลายเป็นว่าการแสดงนี้ก็ล่มไปกลางทางเลย อันนี้ก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทางวงเขาเลิกโชว์ไปเอง หรือว่าทางผู้จัดก็ไม่ให้แสดงต่อกันแน่ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ก็ต้องรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลัง คือหลังจากเริ่มแสดงได้แค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะนะ แน่นอนว่าจากการซัดเต็มทุกคำพูดของแมตตี้ The หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ก็อาจจะทำให้ทั้งวงของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเล่นในมาเลเซียในอนาคตอย่างแน่นอนนะ ก็เหมือนกับว่าเขาจะพูดถึงทางภาครัฐด้วยนะ ทางฝั่งของชาวมาเลบางคนนะครับก็มองว่าก็คุณมาแสดงในโชว์ประเทศของเขาเนี่ยคุณก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับกฎหมายของประเทศนั้นๆ หรือเปล่า อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ก็พูดอย่างมีเหตุผลนะว่าแต่ละประเทศนะกฎหมายแตกต่างกันออกไปนะ ไม่ใช่ทุกประเทศจะเหมือนกัน โดยชาวมาเลคนนี้ก็บอกต่อว่าแล้วทำไมคุณไม่ศึกษาก่อนที่จะมาที่มาเลเซียล่ะ ก่อนที่จะมาทำการโชว์การแสดงของคุณ คุณต้องรู้จักข้อบังคับมาก่อนทุกอย่างถึงจะราบรื่นและก็ไม่มีปัญหาใดๆ แต่ขณะเดียวกันนะครับแฟนเพลงต่างชาติจากประเทศอื่นๆนะของวงนี้ก็กลับให้ความเห็นว่า ไปดูโชว์คอนเสิร์ตที่ประเทศไทยจะดีกว่าเยอะ ไม่แปลกใจเลยที่ประเทศไทยจะได้รับความนิยมมากกว่าในด้านการท่องเที่ยว ในทางกลับกันทำไมผู้จัดในมาเลเซียถึงไม่คัดเลือกศิลปินที่เหมาะกับประเทศมาเลเซียตั้งแต่แรกละไม่ใช่มาบอกข้อบังคับกับพวกเขาตอนจะขึ้นโชว์ โดยเรื่องนี้นะครับก็ต้องขยายความเพิ่มเติมนิดนึงว่าโชว์ของวงนี้มันประมาณไหนนะ คือในบางช่วงของการแสดงนะครับของวงดนตรีจากอังกฤษวงนี้เนี่ยหนึ่งในสิ่งที่จะเห็นบ่อยก็คือนักร้องเนี่ยเขาก็จะดื่มเครื่องดื่มจิบเครื่องดื่มไปด้วยนะครับระหว่างร้องเพลงประมาณว่ามี feeling ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของฝรั่งเขานะก็คือทำการแสดง อันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่สำหรับฝรั่งคนนี้นะครับคุณแมตตี้ The หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยการจิบเครื่องดื่มไปด้วยระหว่างโชว์ระหว่างร้องเพลงนี่คือเป็นเรื่องปกติของเจ้าตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำแทบทุกโชว์เวลาไปทำการแสดงทั่วโลกเลยนะครับและเหมือนกับว่ามันก็จะไม่เหมาะกับมาเลเซียสักเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าว่าดูจากคลิปทำการแสดงนะครับในโชว์ดังกล่าวเนี่ยก็ยังทำอยู่นะก็ยังทำได้ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะฮะ และก็มีในช่วงการแสดงของเพลง Robber นะครับก็เป็นเพลงฮิตของวง เจ้าตัวก็จะมีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการไปจูบกับใครสักคนนะครับตามแบบสไตล์ของชาวตะวันตกเขาอะนะก็คือเขาก็เรียกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของคนทางฝั่งยุโรปทางฝั่งตะวันตกนะครับที่แบบว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงแล้วก็มันก็ไหลไปตาม feeling ของเพลง ซึ่งก็ดูเหมือนว่ากรณีนี้เนี่ยเหมือนกับจะเป็นประเด็นนะครับว่ามันทำไม่ได้ในมาเลเซียนะไม่ควรทำเลย แต่ทางฝั่งของแฟนเพลงของวงนี้เองนะครับแม้แต่ชาวมาเลที่เป็นแฟนเพลงของวงนี้ชาวไทยเราเองนะครับก็จะเข้าใจดีว่ามันเป็นการแสดงนะแต่อีกมุมนึงพอจะมาเล่นที่มาเลเซีย มันกลับทำปกติแบบนี้ไม่ได้แม้ว่าจะทำกันทุกโชว์นะก็เหมือนกับว่าทางผู้จัดก็จะไปขอให้วงนี้ก็อาจจะต้องเบาๆลงหน่อยเพราะมันทำในมาเลเซียมันไม่เหมาะสม ขณะเดียวกันนะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นนะ อย่างที่ประเทศไทยนะครับก็ถูกพูดถึงว่าไม่กี่เดือนก่อนนะวงนี้ก็มาเล่นที่ประเทศเราเหมือนกันนะครับคือมันก็มีการให้ความเห็นเปรียบเทียบกันด้วยเพราะว่าก็เพิ่งมาเล่นที่เมืองไทยไม่กี่เดือนก่อนเดือนไหนแหละเดือนที่แล้วนี่เองแหละมั้งวงนี้นะครับก็ทำการแสดงลักษณะแบบที่เขาทำในทุกๆประเทศเลยผลออกมาว่าในประเทศไทยนะครับทุกอย่างก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรใดๆนะครับทุกคนที่มาดูโชว์ก็มีความสุขนะครับมีแฟนเพลงได้ขึ้นไปเล่นกีตาร์กับทางวงด้วยนะครับเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะเมืองไทยก็สร้างความประทับใจให้กับเขาได้ด้วยทางวงเองก็ไม่ได้พบเจอกับข้อห้ามอะไรมากมายนะครับทางฝั่งของผู้จัดในมาเลนะเขาก็บอกว่าควรจะแจ้งกับพวกเขานะครับหมายถึงตัววงก่อนนะฝรั่งกลุ่มนี้ก็บอกเขาก่อนก่อนที่จะเดินทางมาทำการแสดงหรือเหมือนกับว่าบางทีผู้จัดนะครับไม่ได้บอกกับวงดนตรีฝรั่งวงนี้ด้วยซ้ำนะ โดยคนนี้ก็บอกว่าฉันเชื่อว่าถ้าบอกกันตรงๆตั้งแต่แรก อาจจะเป็นไปได้ว่าทางวงก็อาจจะไม่ตัดสินใจรับงานมาโชว์ในมาเลเซียตั้งแต่แรกด้วย ต่างชาติคนถัดมานะครับเป็นชาวสิงคโปร์ก็มองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า รอไปชมโชว์ของพวกคุณอีกครั้งในประเทศไทยจะดีกว่า ในไทยทุกอย่างน่าประทับใจมากๆการแสดงเป็นในแบบที่พวกเขาต้องการจะให้เป็น ตอนทัวร์ในยุโรปและอเมริกาพวกเขาสามารถทำแบบนั้นได้ในประเทศไทยด้วยแต่พอเป็นมาเลเซียอาจจะดูอึดอัดไม่น้อย โดยระหว่างที่แอดมินจอนกำลังเรียบเรียงประเด็นนี้นะครับคืออัปเดตล่าสุดนะอัปเดตล่าสุดตอนนี้เลยเทศกาลดนตรีดังกล่าวนะครับของมาเลเซียไม่ใช่แค่วงนี้นะ เรียกได้ว่าทุกอย่างเกี่ยวกับเทศกาลนี้ตอนนี้ยกเลิกไปทั้งแผงเลยทีเดียวนะครับก็ต้องเข้าใจว่าความเป็นเทศกาลดนตรีนะครับก็จะมีศิลปินคนอื่นๆอีกหลายร้อยชีวิตนะที่มารอทำการแสดงต่อแต่แน่นอนว่าแค่มีปัญหาเรื่องนี้แหละนะฮะก็คือนักร้องวงนี้ก็ไปพูดแบบตรงไปตรงมามากๆกลายเป็นว่าล่มกันทั้งแผงเลยไม่ใช่แค่วงนั้นล่มอย่างเดียวนะคือไม่ได้แสดงต่อกันเลยผู้จัดนะครับเหมือนกับว่าต้องยกเลิกเทศกาลดนตรีทั้งหมดนี้ไปตอนนี้เลยนะฮะซึ่งทำให้แฟนเพลงชาวมาเลเซียรวมไปถึงชาวต่างชาติที่บินเข้ามาเพื่อรับชมโชว์ของศิลปินที่ตนเองชอบเนี่ยก็เรียกว่าผิดหวังไปตามๆกันคือยกเลิกไปหมดเลย ต่อจากนี้นะครับก็ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมอะไรก็มาติดตามกันต่อในภายหลังนะครับโดยเรื่องนี้ก็มีคนแสดงความเห็นเพิ่มเติมไปอีกนะก็บอกว่า วงนี้ควรไปทำการแสดงเฉพาะในประเทศไทยเหมาะที่สุดในแถบนี้แล้ว ประเทศไทยไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจและเหมาะกับพวกเขามากที่สุด สิงคโปร์เองก็มีกฎข้อบังคับอยู่เหมือนกันในเรื่องของความเป็นระเบียบอะไรต่างๆ แต่ประเทศไทยมีกฎน้อยที่สุดแล้วเพราะที่นั่นเปิดกว้าง และมีต่างชาติเข้ามามากมายในประเทศอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันก็มีคนพูดถึงการกระทำของนักร้องวง The หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับว่าต่อให้คุณทำแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเพราะประเทศเขาเป็นแบบนี้มานานอยู่แล้ว และประเทศของเขาก็ทำแบบนี้กันมานานอยู่แล้ว ทางผู้จัดอาจจะแนะนำข้อห้ามไปมันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันในมาเลเซีย แต่หลังจากยกเลิกเทศกาลทั้งหมดมาแสดงให้เห็นว่า มันอาจจะเป็นความผิดพลาดทางผู้จัดเองก็ได้ เพราะพวกเขาอาจจะไม่ได้บอกกับศิลปินตั้งแต่แรกหรือเปล่า ต่างชาติคนถัดมาก็มองว่าตอนผมไปดูโชว์ของ The หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะ ดูเหมือนทางวงจะประทับใจประเทศไทยซะด้วยซ้ำในตอนที่โชว์ที่เมืองไทย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมแมตตี้ถึงได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาขนาดนี้ ทางฝั่งของแฟนเพลงอีกคนนะครับที่ไปดูโชว์นี้ในมาเลเซียก็บอกด้วยว่า เหมือนทางวงจะตัดบางเพลงออกด้วยนะ รวมไปถึงบางคำพูดที่ไม่สามารถสื่อสารกับแฟนเพลงได้อย่างโชว์ในประเทศอื่นๆ ขณะเดียวกันโชว์ในประเทศไทยทุกอย่างราบรื่น เมืองไทยมีความเป็นสากลและเปิดกว้างได้มากกว่า ทางฝั่งของแฟนเพลงชาวไทยนะครับก็ไปแสดงความเห็นกับเขาด้วยนะก็บอกว่าแอบสงสารชาวมาเลเซียจัง หลายๆ คนตั้งใจมาดูการแสดงของวงที่ชอบ แต่วงที่ชอบไม่สามารถแสดงได้อย่างอิสระอย่างที่พวกเขาเคยทำ ในขณะที่ชาวสิงคโปร์ก็บอกว่าผิดหวังกับคอนเสิร์ตของที่นี่จนไม่อยากจะไปแล้ว ไม่ว่าจะศิลปินคนไหนมา เหมือนพวกเขาต้องจำเป็นต้องปรับโชว์ให้เหมาะสมที่สุด เรื่องการชมการแสดงในแถบอาเซียนมีแค่สิงคโปร์กับไทยเท่านั้นที่สร้างมาตรฐานได้เทียบเท่ากันในทุกๆโชว์ของศิลปิน ถ้าในอาเซียนคุณควรไปดูการแสดงเฉพาะในสิงคโปร์และประเทศไทยเท่านั้น ขณะที่ต่างชาติบางคนก็มองว่า แบบนี้ก็ไปรอที่ประเทศไทยจะดีกว่า พวกเขาอาจจะกลับไปที่ไทยอีกครั้งมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ทางนักร้องนำวงเองไม่น่าจะไปพูดอย่างตรงไปตรงมาขนาดนั้นในมาเลเซียเลย คือมันอาจจะไม่ถูกต้องมากนัก อีกมุมหนึ่งมาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็ไม่ควรจะมาเล่นที่มาเลเซียตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผู้จัดชาวมาเลเอง พวกเขาอาจจะกลัวว่าอุตส่าห์เอาศิลปินมาได้แล้ว แต่ศิลปินเองก็อาจจะไปทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง พวกเขาก็เลยได้แนะนำข้อบังคับในการแสดงไป แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ มันยิ่งส่งผลให้รู้สึกว่าด้านความบันเทิงและด้านการท่องเที่ยว ประเทศไทยจะทำได้ดีกว่า ผมจะไปชมศิลปินเจ๋งๆที่ประเทศไทย ขณะเดียวกันต่างชาติอีกคนนะครับที่อยู่ในงานนี้ ก็บอกความรู้สึกนะระบายความในใจเลยว่า คือผมอึ้งจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วทำไม่ถูกเลยทีเดียว ผมบินมาจากไต้หวันตอนที่ดูโชว์ของวงนี้ แล้วเล่นไปได้แค่ครึ่งทาง ก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูกแล้วอะไรกันเนี่ยทำไมถึงต้องพูดอะไรขนาดนี้ด้วย มันเป็นอะไรเหรอเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าไทยกับมาเลไม่น่าจะต่างกันมากขนาดนั้น ผมเคยไปประเทศไทยมาก่อน แต่พอเจอโชว์ล่มกลางทางแบบนี้ ผมได้แต่อึ้งว่ามันมีข้อบังคับขนาดนี้เลยเหรอ หลังจากฟังสิ่งที่แมตตี้พูดออกมา และดูเหมือนการกระทำครั้งนี้ของเขาจะส่งผลต่อการยกเลิกโชว์ของศิลปินทั้งหมดเลยทีเดียว ต่างชาติคนถัดมานะครับก็บอกว่าที่เมืองไทยตอนวงนี้ไปโชว์ก็ไม่เห็นจะมีใครมาสกรีนให้ขนาดนี้นะ ว่าเพลงไหนเล่นได้บ้าง เพลงไหนเล่นไม่ได้ คำพูดไหนพูดกับแฟนเพลงได้ คำพูดไหนพูดไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยที่เมืองไทย มันเป็นอะไรที่แปลกมากๆ พวกเขาไม่ควรเอาศิลปินเข้ามาทำการแสดงในประเทศเลย ถ้าจะเป็นแบบนี้ ปล่อยให้ไทยกับสิงคโปร์ทำกันไป ขณะเดียวกันผมเชื่อว่า ชาวมาเลเองก็คงจะแฮปปี้มากกว่าที่ได้ไปดูโชว์ของศิลปินที่ตนเองชอบที่ประเทศข้างๆแทน แต่ชาวมาเลบางคนนะครับก็บ่นให้กับวงนะก็ต้องดูหลายๆมุมบ้าง บางคนก็บ่นว่าวงไม่มีความเป็นมืออาชีพซะงั้นนะฮะ แล้วเขาบอกว่าเล่นมาจนจะครึ่งโชว์อยู่แล้วอดทนต่ออีกหน่อยเล่นให้จบจะไม่ดีกว่าเหรอ คือมีคนนับพันนับหมื่นมาตั้งตารอดูทำการแสดงการทำการแสดงของคุณ และจากนั้นนะคุณจะไปพูดระบายอย่างตรงไปตรงมาที่ไหนก็ได้หลังจบโชว์ไปแล้วคุณค่อยทำก็ได้ แบบนี้น่ะมันเสียหาย มันมีคนที่เสียหายตามมาเต็มไปหมดเลย และที่สำคัญบางทีคนที่เสียหายก็คือแฟนเพลงของคุณเอง ที่พวกเขาตั้งหน้าตั้งตามารอดูโชว์ของคุณ เอาไว้พูดทีหลังก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นในมุมของชาวมาเลนะครับก็พูดแบบไม่รู้ว่ากลางๆหรือเปล่านะเขาก็บอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เอาไปพูดทีหลังได้นะ ถ้าไม่โอเคนะครับ ไม่ใช่ล่มกันหมดสักขนาดนี้ล่มกันไปหมดเลยนะฮะ ก็อย่างที่ทราบนะครับ อัปเดตในเวลานี้ถึงขนาดต้องยกเลิกเทศกาลดนตรีไปเลย ศิลปินทั้งแผงในเตรียมกลับบ้านหิ้วกระเป๋ากลับบ้านกันได้เลยนะ ซึ่งบางคนก็คาดเดาไปต่างๆนานาว่าทางผู้จัดเองก็อาจจะกลัวที่จะเกิดปัญหาตามมาด้วยนะครับ หลังจากแมตตี้เฮียรี่จากคณะ The ไนน์ทีน เซเว่นตี้ไฟว์ เปิดประเด็นกลางโชว์ซะใส่เต็มขนาดนี้เรียกได้ว่าสุดแสบและตรงไปตรงมาเหลือเกินนะฮะ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศของเขาเราควรปรับตัวให้เหมาะกับประเทศของเขาที่ทำมานานแล้ว หรือว่าเห็นด้วยกับศิลปินคนดังกล่าวว่ามันเป็นข้อบังคับอะไรที่ประเทศอื่นๆไม่มีและมันก็แปลกมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความเห็นของแต่ละคนก็จะมองแตกต่างกันออกไป ทั้งหมดคือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกก็แสดงความเห็นกันได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้า ถ้ารอคลิปวิดีโอถัดไปไม่ไหวเช่นเคยครับ กดดูที่คลิปอื่นๆในช่องได้นะครับ มีหลากหลายหัวข้อให้เลือกชม สามารถรับชมและรับฟังกันได้ยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ